ครับก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ วันนี้พามาดูเจ้าโคมัสุ อีกครั้งครับ วันนี้ครึ้มฟ้าคือฝนนะ ตื่นเช้ามาก็ฝนตกแต่เช้าครับวันนี้ อืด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  ตามสภาพครับพี่น้อง เดี๋ยวเรามาดูการทำงานกันหน่อย <coughs> ก็มานี่ไม่แน่ใจว่ากี่วันแล้วครับ นี่เท่าแก่ครับรถเท่าแก่ หกล้อยางพันหรือยางเก้าเนี่ย กูยางพันครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันหน่อย ไม่มีควันนะครับแม่ สุดจัดประหลัดบอกเลย <laughs> ตามสภาพ เห็นหลายๆคนคอมเมนต์มาว่ารุ่น5ครับรุ่น5ก็รุ่น5นะครับ แต่ว่าจะเป็นตัว100หรือ120นะ เห็นหลายคนบอกว่าให้นับ roller ครับจัดไป เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันบ้าง โอ้กระบอกก็ยังไม่ได้เปลี่ยน เมื่อยแล้ว <laughs> คนขับบอกเมื่อยแล้วครับโอ้ อืดอืดอืดโอ้ย เอา เต็มครับ แต่ซ้ำนี่แหละพี่น้องรถมันใหญ่ ฝาท้ายมันงับ โอ้ มองลึกเป็นลึกเลยครับพี่น้อง ไฮดรอลิกก็ย่อยโยดโยดคือเก่าครับสภาพตามที่เห็นครับพี่น้อง คุณน่ะ มันบ่ย่อยแล้วจริงๆ เขาเอิ้นย่อยอยู่บ่จริงๆ <laughs> เขาเอิ้นย่อยเอิ้นไหล <laughs> นี่เจ้าระบีรุ่นต้วยเอาครับ
อันเป็นสายเป็นสายมือ
ได้เติมทุกมือว่าให้ลิก เติมทุกมือว่าให้ลิก
มือละถัง20 ลิตร
มือละกี่ลัน
มือละจะร่อน
ได้ซ่อมไปเหนียวมานี่
ยังเลยครับ
เติมน้ำมันใส่อย่างเดียว
เดี๋ยวมันใส่สะก่อน
โอ
ครับว่าเดี๋ยวมันจบ้งานนี่สะก่อน
<laughs> เติมมันใส่อย่างเดียว
เดี๋ยวมันใส่ยางเดียว
โอ้คือจับแต่ว่า
กำลัง อาศัยน้ำมันซอยยางเดียวไปซื้อ
อันนี้ทำมันห่อนแล้วมันสาวะ
ซา
สะย่ำเสาเร็วบ่
น้ำเศร้าไว้
ขอย่ำเสาไว้
เนี่ยตอนนี้เริ่มซาแล้ว
อ๋อเพราะมันห่อนว่ามันก็สิเริ่มซา
ครับเริ่มซาหนึ่งมันก็เกี่ยวกับเรื่องน้ำมันเขา บ่พอ
ครับ
น้ำเนี่ยเพราะไหลเป็นสายเลย
ครับ อ๋อย่ำเสานี่ตอนเครื่องเย็นนี่ไว้อยู่
จวดจัดเลย
อ๋อกระถือกระเร็วกว่านี้
เรียกว่านี้ ตอนนี้ก็เริ่มละ
อ๋อ
เริ่ม
ตอนนี้เริ่มเมื่อยแล้ว
ครับเริ่มเมื่อยละ
<laughs> คนก็เมื่อยแล้ว
เริ่มเมื่อย
คนก็เมื่อยรถก็เมื่อย
ครับ
<coughs> เดี๋ยวมาเบิ่งครับแล้วเหลือมันจะกลูกกันแท้ หนึ่ง สอง สามสี่ห้าหก หกลูกครับ
จังหวะ
<coughs> โรลเลอร์หกลูก
โลโก้
บางคนเพิ่นว่าโรลเลอร์หกลูกเป็น ตัวร้อยถ้าโรลเลอร์7ลูกยังสิเป็น120เนาะ อ่ะอันนี้ก็แมนบ่แมนบ่ฮู้ล่ะแต่ทางนี้มีหกลูกครับ โรลเลอร์ใหม่ด้วยนะโซ่ใหม่ แต่ใบแท็กเดิม
ไม่ 1 2 4 5 6
เพิ่นว่าถ้าโรลเลอร์หกลูกมันเป็นตัวร้อยถ้า7ลูกยังสิเป็น120เขาว่านะ
เพราะว่า
ครับเขาว่าน้ำเขา
อาจจะใช่กับว่าจากแค่ต้องรู้กัน
อ๋อ เอาจวดจวดจวด ตักใส่ดำครับ เนาะโรลเลอร์หนึ่งสอง นี่นะครับ นับเบิงหนึ่งสองสามสี่ห้าหก แคเรียตัวบนใช้เป็นโรลเลอร์แล้วครับ โซ่ใหม่นะโอ้นี่ไง PC 100ครับในรุ่น5เฟรมอะไรก็ยังดีอยู่ครับ sprocket ใหม่ แต่ว่าเอวหลวมอยู่ครับ เอวหลวมเยอะเลยแหละ เอาถอยไปทางหนึ่ง เอวหลวมอยู่นะ ก็ตามสภาพครับ ไม่มีควันครับไม่ เดี๋ยวไปดูทางนู้นกัน <laughs> ตามสภาพครับ รถมันเริ่มแก่มันก็เริ่มเหนื่อยครับ ก็ผมเห็นหลายๆคันนะพวกรุ่น5นี่รุ่น5รุ่น6ครับ ถ้ามันห่อนแล้วมันก็สิเริ่มเมื่อยครับพี่น้องมันเริ่มขี้คร้าน แต่ว่าคันนี้ก็ราคา200,000ครับเอาแบตไปใส่สตาร์ทติดเลยจอดมา5-6 ปีครับจอดทิ้งไว้5-6 ปี ก็ เนาะ และแล้วเราก็รู้ว่ามันเป็นรุ่น5ตัว100นะครับ นี่ครับ NPR คันนี้ซื้อมา160,000มีสโลด้วย เครื่อง115เกียร์เดิม มีสโล F หลังแต่ล้อหน้ายังเป็น5น็อตอยู่ ทีมงานอนุรักษ์รถเก่าครับเหลือเทเลอร์ครับพี่น้องเทเลอร์บ่ท่านไปเอา เทเลอร์เพิ่นบ่ท่านไปเอามา ดูครับแข็งๆตรงนี้อ่ะ ชั้นหินแล้ว <laughs> โอ้ น้ำมันไฮดรอลิกวันละแกลลอนครับ ว่าให้จบงานนี้ก่อนว่างั้น ยังสิไปเปลี่ยน เอ๊กำนันภูทรอะไรของแกวะ มีป้ายติด boom arm อยู่โอ้แต่ว่าบูมมีปะครับ โอ้น้ำมันไฮดรอลิกออกเยอะมากเลยครับ น้ำมันไฮดรอลิกวันละแกลลอน แกลลอนเท่าไหร่แล้วทุกวันนี้ไม่ใช่พันกว่าแล้วบ่ น่าจะแกลลอนละพันกว่าแล้วแหละ <laughs> หันมายิ้มครับหันมาส่งยิ้มด้วยแม่ แต่ก็ราคานี้ไม่ต้องคิดมากครับไม่ต้องตัดสินใจให้ยุ่งยากนะครับราคานี้ รถทำงานได้ ได้ตัวใหญ่ด้วยแต่ที่จริงแล้วเอามา บูรณะอีกสักนิดนึงเนาะ คอยว่านี่คือฉีจวดอยู่เด้ เอามาตั้งปั๊มให้มันจวดกว่านี้จักหน่อยนี่ว้า ราคา200,000ครับมันก็สิบ่ดีก็ซื้อรถหน่อยอยู่บ่แม่นบ่มึงเจ้าว่า แค่ไปหาเจอได้ยังไงไม่รู้ครับ <laughs> โอ้หอดมองหินนี่โจ๊กบ่เข้าครับพี่น้อง เอายกแขนสิบ่ขึ้นแล้วบัดนี้ <laughs> แต่ว่ารถยังไม่ได้ทำเนาะคือรถเอามาสภาพไหนก็ ยังไงอย่างนั้นครับ มันล้วงลึกยกสูงครับมันก็เลยรถช้าอยู่แล้วมันก็ยิ่งช้าไปอีก แต่ถ้างานลอกดินลอกอะไรหรือว่าได้นั่งหลังเสือนี่ก็จะได้ไวกว่านี้อยู่ แต่ก็ถือว่าคุ้มมากเลยนะ ผมพยายามจะกล่อมแกนะครับว่าจะพาเสี่ยโบ๊ทมาขอซื้อต่อครับ แกไม่ขายครับ <laughs> แกพาไว้ใช้ก่อนครับ บูมตามบูมก็มีปะนิดหน่อยครับ ตามสภาพ เอ๊แต่เราว่าราคานี้ผมว่าราคานี้สภาพนี้นี่แหม เอาใส่ซ้ำเนี่ย โอ้ใช่หน่อยพูด ซื้อคู่มากับหัวยาวครับ ยกคู่มากับหัวยาว 300,000 ว่าสั้น คุ้มมากๆหัวยาวก็เป็น10 ล้อเพลาเดียวนะครับหัวยาว สภาพก็ยังว่านั่นแหละหัวยาวมันจะสภาพดีแค่ไหนเนาะ แต่หัวยาวยังไม่เห็นออกมาครับแล้วก็มี FC ถามว่าเอามาจากบ้านไหนบ้านนั้นใช่ไหมบ้านนี้ใช่ไหมอู้ผมไม่รู้ครับว่าบ้านไหน พุ่นละบ้านเอียงพุ่นละทั้งวัดปูฤาษีเอียงสักอย่างหนึ่งครับ เข้าไปพูนครับเข้าไปทั้งตีนผู้พุ่นละจากบ้านยังบุญ โอ้ มุงกี้มันสิรุดหายได้ไหมไง โอ้จะแต่งขอบสระน่าจะตัดไปตรงนี้ครับขอบสระน่าจะตัดตรงนี้แหละ รถรุ่นนี้ต้องเจอกับป้าเราครับ กี่วันแล้วนี่เอามานี่3 วัน 4 วันแล้วมั้ง โอ้พยายามครับแกพยายามที่จะแต่งขอบบ่อครับ เสียงเครื่องนิ่มมากเลยครับ ไม่มีควันด้วยไม่ชอบจังเลย แต่หัวเราตายหน่อยย้ำยางพี่น้องเอ้ยหน่อยปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กอยู่ แต่รั่วแต่ซีนก็บอกนะ อันนี้ก็ หลวมธรรมดาครับกุเล็กกุเล็ก โอ้ดูสับ control ครับไม่ สับกระจาย ก็ตักทั้งวันครับ มันไม่เสียก็ถือว่าใช้ได้ <laughs> รถกับเก่าคนกับเก่า เดี๋ยวมาดูตักใส่รถใหญ่ๆหน่อยครับคันใหญ่ๆ รถดำยางพันครับเมื่อก่อนแกจะเอาโคมัสุ รุ่น6หรือรุ่น7ไอตัวเล็กๆอ่ะที่ผมเคยเอามาลง เจาะบ่อนี้ไม่เข้าครับโอ้น่าสงสารมากแล้วก็เอวเสียไปแล้วเรียบร้อยครับคันนั้น ปั๊มมันแห้งดีมากเลยนะพวกปั๊มพวกเครื่องนี่น่ะ ก็มีแค่ระบบภายนอกครับดูครับบูมเขาจะตก เพราะว่ากระบอกยกทั้งคู่รั่วหมดเลย ดูครับ แต่ผมก็ถือว่ามันคุ้มมากๆเลยนะ ราคานี้ รถทำงานได้ แต่ก็มันก็ต้องเช็คธรรมดาเนาะ บางคันซื้อมา <coughs> 4-5 แสน 6 แสนก็ยังต้องเช็คครับ โอ้ แต่เจ้านี้บู๊มากเลย ซื้อมาเมียนเลยพี่น้อง ลำมันอย่างเดียว มองเห็นควันไหมครับ ไม่มีนะครับ แม่ จ้าบขนาดวะ เบิ่งน้ำมันไฮดรอลิกครับพี่น้อง มือละกิโล <laughs> โอ้ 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 บ่เข่าครับพี่น้อง ฮอดหินนี่บ่สู้คือกันครับ ฮ้อนแล้ว พูดล่ะ สับขอโทษนะ เบิ่งมือกับพ่อ โอ้ย เห็นว่าสู้แข็งดีๆนี่ก็ แม่ บางทีก็ต้องทำใจครับ เกินกำลังรถ <laughs> วิ่งอยู่2คันนะ วิ่งอยู่กันแค่2คัน โอ้ย หย่อยยำยางเลยพี่น้อง เวลาแกวางลงอ่ะ มันไหลแรงครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนมันไหลเยอะๆนะ โอ้ แกบอกว่าวันละแกลลอนครับ โอ้ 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 ไม่เกือบถือกลางรถ นี่ครับ มันไหลลงตามกระบอกไปเลยครับ อันนี้คือไม่ได้ก้มต่ำมาก มันก็ไหลลงตามกระบอก แต่ถ้าก้มต่ำๆนี่มันจะหยดลงปากกระบอกเลยครับ แต่ผมยังไม่ได้เปิดดูเครื่องเลยนะ แต่มองดูไม่ ก็ถือว่าดีอยู่ มันเปิดไม่ได้ครับ มันร้อน ผมก็แค่ก้มๆส่องๆดูก็ถือว่าสภาพเครื่องยังโอเคอยู่ เครื่องปั๊มนี่ยังแห้งดีอยู่ เครื่องก็อาจจะมีเยิ้มนิดหน่อยครับ ก็มีเอวหลวมหน่อย ใบแท็กก็ยังใช้ได้อยู่ครับ ยังไม่บาง ยังไม่บางมาก ราคา 300,000 พร้อมเทรลเลอร์ คิดยังไงก็คุ้มครับ ผมว่า เก็บนิดหน่อยนี่ผมว่าจวดอยู่นะ แต่แกว่าตอนเช้ามันเร็วอยู่ครับมันเป็นหลายรุ่นอยู่นะผมเห็นว่าตอนเช้ามันเร็วบางทีมักทีบางคันก็ยังเป็นครับ อากาศเย็นนี่เร็ว โอ้กว่าจะเต็มนี่นานอยู่นะ ดูครับไหลหยดตุ๊ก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 เลยดูอ่ะโอ้ ต้องยกก่อนครับไม่งั้น บ่พ้นครับพี่น้อง <laughs> โอ้ อย่าว่าให้ไปดิ คนก็เก่า รถก็เก่าคนก็แก่ครับพี่น้อง แกว่าขอบสาวซ้ำนี่เลย ถ้าดินเหนียวๆก็พอตักได้ครับนี่ แต่เจอหินนี่จะหยุดหยุดหน่อย <laughs> เหงือกฝั่งนี้จะฉีกออกแล้วครับ โอ้โอ้โอ้ โอ้หลบครับแม่ดึงนี่หลบเลย เจอหินนี่หลบเลยดูแกล้วงฝั่งนู้นอ่ะ แกล้วงจนมันลึกเข้าไปใต้ชั้นหินนะครับคือมันแกะไม่ได้ คือกำลังรถมันน่าจะไม่ถึงอ่ะ โอ้ เต็มครับแม่โบกมือไปแล้ว กระบอกเมื่อกี้ยังไม่มีรั่วนะครับยังแห้งดีมากเลย กระบอกบนก็แห้งครับแต่กระบอกยกนี่ไม่แห้งนะไหลโจกๆเลยพี่น้อง <laughs> ต้องทำใจแล้วครับพี่น้อง แม่ หน้าตาแกเอาจริงเอาจังเอาเรื่องอยู่นะครับพี่น้อง กัดแขวยุ่มดากแล้วพี่น้องเอ้ยรถดูนี่ <laughs> กัดแขวยุ่มดากแล้วนะพี่น้องนะ กัดแขวยุ่มดากซอยเออ นิ่มๆไม่มีควันครับอย่างจ้าบอ่ะ โอ้แต่บูมตรงนี้ปะ เป็นรอยฉีกครับ รอยเขาเชื่อมแล้วมั้ง เอวขยับเยอะเลย หลบครับเจอหินนี่มันหลบเลยครับ นี่ครับ โอ้ยตักเตือนเด็กจะละมุงกี้เจ้ากับไปเที่ยวออกเนาะพี่ไง โอเคครับผมก็เดี๋ยวรอติดตามมันคลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้ความยาวเกือบ20 นาทีแล้วครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับผม เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆเลยคันนี้นะ สำหรับวันนี้ก็ต้องลำลาพี่ๆน้องๆไปก่อนครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ